เอาล่ะทุกคนต่อกันที่คลิปนี้นะคะ วันที่หนึ่งของฤดูซัมเมอร์นะ โอเค ก็เดี๋ยว plan ในวันนี้นะคะ แพนจะทำการไปอย่างแรกเลยก็เอ่อไปที่ร้านแซมนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อเมล็ดผักมาปลูกนะคะ แล้วก็มี plan ว่าจะไปย้ายโรงวัวนะคะ มาฝั่งนี้เนาะแล้วก็ ทำอะไรอีกไปเอากล่องเนี่ยไปกระเทาะที่ร้านพาโบนะคะ แล้วก็ไปเอาเบ็ดที่ร้านซันนี่เนาะอะไรอีกอะเยอะมาก plan วันนี้นะคะ จะทำหมดไหมแล้วจะจำได้ไหมก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เยอะมาก เดี๋ยวแพนว่าแพนต้องลืมแน่นอน คือแบบทำไม่ได้ทุกอย่าง อ่ะ อย่างแรก เลี้ยงน้องวัวของพวกเราก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ โอเคประมาณนี้ ผ่านร้านแซมด้วยนะคะ จะได้มาซื้อเมล็ดผัก แต่เดี๋ยวถ้างั้นเราก็แวะร้านพาโบไม่ได้ดิ เพราะว่าของมันจะเยอะมากๆ สวัสดีจ้า ใครอะเบนเหรอ เบนชอบอันนี้เปล่า Thank you small face you go it yourself ไม่ใช่ เก็บมา ซื้อผักหน่อย
อันนี้คือ gardenia โตภายในห้าวันนะคะ อุ้ยมีของเต็มเลย มี pineapple ด้วย ว้าว มีต้นมะละกอนะคะ เอามาหนึ่งโอ้นี่กระเป๋าเต็มแล้ว jackfruit หนึ่ง dragon fruit หนึ่ง rambutan เราซื้อแล้ว อันนี้ซื้อแล้ว เมลอน โอ้โห หน้านี้ขอเอาเป็นเมลอนแล้วกันนะ เอามาสัก ร้อยเม็ดจัดไปพันสามเอากดเกิน ไม่เป็นไร bell pepper seed เอามาสัก ห้าสิบ เงินเราเยอะนะคะ โอ โอระ seed นั่นแหละมะระเหรอ เอามาสักสามสิบ star fruit ใน Stardew Valley ไอ้เมล็ดนี้คือแบบ rare มากเลยใช่ไหมจำไม่ได้ละบลูเบอร์รี่
โอ้ทุกคน sunflower ก็อยากซื้อ กระเป๋ามันเต็มแล้วอะเอาบลูเบอร์รี่มาก่อน สักห้าสิบ โอเค แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านก่อนเนาะ เอาของไปเก็บ กลับบ้านกลับบ้าน หรือว่าแวะ อุ๊ยเขาคุยกัน เฮ้ยทุกคนเปลี่ยน outfit กันหมดแล้วอะ โนอา โอ้ชุดแบบน่ารัก อลิส โอ้ชุดอลิสน่ารักมาก ซื้อจากร้านไหน ขอตามไป ซี เอฟ ด้วย อ้าว inventory full โอ้ รู้สึกว่า museum มันใหญ่ขึ้นนะคะ donate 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 โอเค เดี๋ยวมาใหม่ เราจะหา hardwood ได้จากไหน ดินดาช่วยเอามาขายได้ไหมล่ะ อุ้ย ดินดาเปลี่ยนชุด <laughs> โคตรน่ารักเลย เอ่อ edit farm อันนี้ move move หน่อยจ้า ขอบคุณครับดินดา มีไหม hardwood ไม่มี ดินดาชุดเท่อะ น่ารักเวอร์ แล้วมีนาฬิกาสามเรือนตรงนี้ ทำไมมีนาฬิกาสามเรือน แล้วเดี๋ยวแพนจะเอาอุปกรณ์ไว้ก่อนนะคะ นี่ด้วย มันจะได้มีพื้นที่เยอะๆ คอสโมเก็บ อันนี้บริจาค อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค ไปร้านพาโบ เอาอุปกรณ์ด้วย น่าจะได้บัวรดน้ำไหมวันนี้ หรือว่าไม่ได้ อุ้ยพาโบ ใส่สีขาว น่ารัก อุ้ย ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ เคาะกล่องหน่อย อู้ artifact นั่นแหละเต็มด้วย เออ ขอของดีๆนะ
รัวๆของใหม่ๆโอปอ เอ้ย ขอ diamond ด้วยดิ โหโคเอามาทำไมล่ะ โอ้รู้สึกวันนี้ไม่เกลือนะ อุ้ย อุ้ยไม่น่าพูดเลยพอบอกว่าไม่เกลือก็มารัวๆ dragon tear ว่าสั้น พาโบสามกล่องสุดท้าย
กำไรนี่เคยได้แหละ โอเค อันนี้ก็เคยได้แหละ ขอบคุณครับ เออ แล้วก็อัปเกรด เราจะเอาเคียวเรามาอัปเกรดด้วยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่เคียว ใช้ hardwood ห้าอัน เรามีอยู่แค่สี่อันอะ โอ้ ใช้ hardwood อะทุกคน คนนี้ใคร ราฟาเอลเหรอ โอ้ ราฟาเอล โคตรล่ำ เพิ่งเคยเห็น ใส่เป็นเสื้อกล้าม เอมม่าหวัดดี โอ้ ตื่นเต้นอะ เพราะคือฤดูใหม่ แล้วฤดูต่อไปฤดูใบไม้ร่วง ทุกคนจะเปลี่ยนชุดอีกป่ะทุกคน ใครเล่นผ่านไปแล้วบ้าง ไม่ได้อะไร เป็น cutscene แบบ รู้ว่าเออตัวละครเป็นมายังไง มาบริจาคของค่ะ ให้อะไรได้บ้าง โอ้ อันนี้เป็นของที่เราเก็บเนาะ เฮ้ย ฮิบิคัส ฮิบิคัสเราก็เพิ่งได้นี่ นมติดดาวเงิน โอเค โอ้ ทำไมบริจาคน้อยจุง เย้ unlock อีกหนึ่ง ได้ออสเมียม สารสกัดสาหร่ายม่วง เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เราทำไปได้กี่อันแล้วอะ หนึ่งสอง เสาปลาเสาสัตว์ยังไม่ได้เลยสาม สี่อันนะคะ เหมือนแบบต้องทำหกหกเสาหรือเปล่าเราถึงจะปลดล็อก hardwood ได้ โอเค warp มาที่ เอ้ย จะ warp ไปที่
ว่าไปที่เมืองยักษ์ก่อนไปอัปเกรดอุปกรณ์ของเรานะคะ อ๋อไม่ได้ดิ เดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์ก่อน อุ้ย museum warp ได้แล้ว เย่เย่เย่ แล้วเดี๋ยวบริจาคเสร็จนะคะ ก็ไปที่เมืองยักษ์ แพนขอไปดูหน่อยเรา rank D ได้ยังเนี่ย อยาก rank D แล้วว่า อยาก rank D แล้วครับ อู้ทุกคน จะดีแล้ว อีกนิดนึงจะดีแล้ว อื้อหือ อีกนิดเดียว มาอัพอุปกรณ์หน่อยครับ นี่มี มีสล็อตว่างอยู่หนึ่ง No energy drain No water drain ไม่ดีเลย ไม่เอาอันนี้ เอาเป็น อ่ะแล้วเราถืออุปกรณ์มาสองอย่าง โอเค มาทำสวนกันดีกว่า เราจะจัด layout ยังไงอะทุกคน เดี๋ยวนะแป้งขอดูก่อน เรา craft craft ไอ้นี่ได้ยัง สปริงเกิลเลเวลสอง มีแต่เลเวลหนึ่งอะ เลเวลสองนี้รู้สึกมันจะห้าคูณห้าไหม น่าจะห้าคูณห้านะคะ แพนจะเว้นไว้ช่องนี้ ช่องนี้ เป็นทางเดินสามแล้วกัน แล้วก็แพนจะเว้นสอง เนี่ยประมาณเนี้ย ถูกแล้ว โอเค ไม่ถูกดิ มันต้องเลื่อนไปอีกช่องหนึ่ง โอ้ ลืมไปเลยว่าใส่ปุ๋ยไว้ตกใจหมดเลย โอเค ไว้ประมาณตรงนี้ รู้ว่าเราไปซื้อดีทุกคน บอนสเคล ที่แลบคุณหลิงเขาขายสาหร่ายอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ไง อันละร้อยห้าสิบ พอกับแร่ทองแดง โอ้ย ราคามันเท่ากันเลยเนาะ โอเค ซื้อมาสัก ห้าสิบอัน
แล้วเราคราฟสปริงเกิลได้ โอ้โหต้องใช้แร่เงินด้วย ซื้อมาสักแร่เงินห้าอันเอากดผิด ห้าอันแล้วต้องการสิบต้องซื้อห้าสิบ โอ้โห แล้วอันละห้าร้อยโคตรแพง นี่คือการใช้เงินแก้ปัญหา
โอเค ได้มาสิบเอ็ดอันนะคะ เดี๋ยวถ้าทัน เดี๋ยวแพนจะเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย เอาสาหร่ายมาอัพ เดี๋ยวลืม แปดอัน โอเค โอเค มันประมาณนี้ แล้วก็เว้นสอง หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะแพนต้องวาง ต้องใส่เมล็ด ไม่งั้นมันงง แล้วก็ตรงนี้อีกสอง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ใส่สปริงเกิลไว้ โอเค แล้วก็เว้นอีกสอง ถูกไหม ใช่ โอเค โอ้ เดี๋ยวขอแวะไปแลบแป๊บนึง แป๊บเดียวจะบ่ายสามละ จะทันไหม
อุ้ยอุ้ยจะทันไหมจะทันไหม จะทันไหม
โอเค เข้ามาทัน เข้ามาก่อนทันนะคะ นี่อันนี้ อัปเกรด โอเค ทำให้ปศุสัตว์ของเราทำเงินมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค แล้วก็เมลอนปลูกต่อ โอเค เมลอนปลูกไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เอาเป็น เมล็ด เมล็ดไอ้นี่แล้วกัน ข้าวโพด
โอเค แล้วก็
เอ้ย เราลืม เราลืมเรื่องหุ่นไลกาไปเลยอะ
อันนี้คือ Monster Scarecrow เอานี้ดีกว่าโอเค โอเค อันนี้เราวางไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็ คนนี้วางไว้แบบนี้ แล้วก็ เก็บหญ้าตรงนี้ เอ้าทุกคนจะลืมใส่ปุ๋ย ชิบหายละลืมไปเลย พลังงานจะหมดอีก แล้วเราเอาสปริงเกิลวางเว้นสอง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค โอ้หน้ามืดกินโดนัทหน่อย โอ้ทุกคนเย็นแล้วอะ เราไปเอาปุ๋ยก่อน เอาปุ๋ยขึ้นมา ต้องใส่ปุ๋ยไว้ลืม ขอให้เราได้อัพสปริงเกิลเร็วๆนะ ได้อีกไหมเอ่ย ได้โขเพิ่มมี compost เยอะมาก โอเค โอเคขุดต่อจ้า โอเคทีนี้ใส่เมล็ดอันนี้ปลูก ทานตะวันนะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ปลูก มะเขือเทศ
เดี๋ยวแพนรดน้ำก่อนแล้วกันทั้งนั้น วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย แล้วก็เราต้องมีหุ่นไล่กาอีกตัวหนึ่ง หุ่นไล่กาอีกตัวหนึ่ง เอาเป็นน้องเอเลี่ยนแล้วกัน โอเค อันนี้เก็บเก็บ
โอเค จริงเดี๋ยวลงมาได้อีกเนาะ แต่ว่า ต้องนอนแล้ว
โอ้โห ดึกทุกวัน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดสวนกันต่อนะทุกคน วันนี้ทำเงินไปได้เกือบ สี่พัน บาทแน่ โอเค ไม่มี skill up นะคะ
มาต่อกันวันที่สองนะคะทุกคนแพนออกจากบ้านมาก็เจอกับชิปเทนนะคะเขาเนี่ยเอาโต๊ะมาให้เรานะคะ ซึ่งโต๊ะเนี่ยมันสามารถย้ายของในฟาร์มเราได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งต้นไม้ต้นหญ้าอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันโอเคมากๆ มันดี เราไม่ต้องไปหาดินดาแล้วนะคะ ดินดาเนี่ยจะย้ายได้เฉพาะสิ่งที่มันเป็นสิ่งปลูกสร้างเนาะ แต่ว่าไอ้โต๊ะตัวเนี้ยย้ายได้ทุกอย่างเลยเนี่ย แพนก็มาย้ายหญ้าย้ายต้นไม้นะคะ อย่างโซนสวนยางตรงนี้แพนก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหมก็เอามาไว้ด้านในให้สวยงามค่ะ แล้วภาพมันก็บักๆด้วยนะทุกคนแบบวันฝนตกอะเนาะ ซึ่งมันก็เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งพอแพนย้ายของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าอย่างที่บอกว่าภาพมันบั๊กตั้งแต่ตอนที่ย้ายของแล้วนะคะ เนี่ยพอแพนกดออกมาก็ปรากฏว่ามันไม่มีฝนตกแล้วนะคะ ซึ่งมันเกิดจากการบั๊กเนาะ แพนก็ลองขุดดูปรากฏว่าขุดเนี่ยก็พื้นยังเปียกอยู่ก็แสดงว่ามันก็คงบั๊กแหละ แต่ว่าคิดว่ามันคงไม่ถึงขั้นแบบมัน crash อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมถ้า crash มันจะเสียใจหนักมากเลย <laughs> เพราะว่ามันเหนื่อยนะคะ เออ ก็ทำสวนต่อไปค่ะ สวนก็ได้มาประมาณนี้นะทุกคน เออ เนี่ยทำจนถึงประมาณเที่ยงๆนะ น่าจะปลูกแค่นี้แล้วไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม เดี๋ยวถ้าจะปลูกอะไรเพิ่มเนี่ยเอาไว้เป็นล็อตสองนะคะ หลังจากที่เอ่อพวกนี้พืชพวกนี้โตแล้วเราเก็บเกี่ยวแล้วก็ค่อยลงล็อตที่สองนะคะ พอทำฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยแพนก็มาเก็บไข่ในเอ่อในเล้าน้องไก่นะคะ ตอนแรกแอบเปิดคอกวัวมาแล้ว ปรากฏว่าตาเห็นทางมุมขวาบนนะว่าวันนี้ฝนตกก็เลยรีบต้อนน้องวัวเข้าคอกไปนะคะ แล้วก็มาเก็บไข่น้องไก่ค่ะแล้วแพนก็มาเตรียมของเพื่อที่จะไปบ้านดินดานะคะกะว่าจะทำโรงเลี้ยงวัวเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งโรงนะคะ แต่ว่ามีวัตถุดิบไม่พอนะคะ ถึงแม้ว่าจะตัดไม้แล้วเนี่ยก็เตรียมของไม่พอนะคะ ก็เลยเอ่อไม่ได้สร้างปศุสัตว์เพิ่มอีกหนึ่งที่ค่ะ แพนก็เลยกลับมาบ้านนะคะ แล้วเอาของที่ซื้อเป็นของตกแต่งเนี่ย แล้วก็ของที่ได้จากพิพิธภัณฑ์ที่ได้จากการบริจาคเนี่ยก็มาตกแต่งบ้านนะคะ ก็ดูดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับแพนเดี๋ยวตกแต่งเพิ่มค่ะ แล้วก็มีเวลาว่างนิดหน่อยนะคะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็เลยเดินมาหาหวานใจเราพาโบนะคะ ปรากฏว่าเจอ cutscene สองพี่น้องเขากำลังชวนไปแทงพูค่ะ แล้วก็ชวนเราด้วย เราก็เลยไปที่ร้าน Fish and Sip นะคะ ไปแทงพู เจอเพื่อนชาวเมืองเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วแพนก็ยังเหลือเวลากับมีพลังงานนิดหน่อยนะคะ ก็เลยมาลงทะเลค่ะ ซึ่งกวาดกวาดไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเกมมันบั๊กค่ะทุกคนใจนี้หล่นวาบเลย เพราะวันนี้ทำ activity ไปเยอะมาก แล้วก็เล่นไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ถ้ามัน crash ก็คือ <laughs> ก็คือร้องไห้ ก็คือจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไป <laughs> แต่ปรากฏว่าเออก็ก็ยังดีที่แบบยังกด อี เอส ซี ได้นะคะ แพนก็เลยกด อี เอส ซี แล้วก็กด I'm stuck ไปนะคะ ซึ่งถ้ามันไม่จำเป็นไม่ต้องกดปุ่มนี้นะทุกคน มันคือการที่แบบว่าให้ทุกคนเนี่ยจบเกมนะคะ จบวันนั้นของเกม ซึ่งก็โอเค วันนี้แพนก็เล่นมาถึงประมาณเอ่อเกือบทุ่มสองทุ่มแล้วใช่ไหมคะ เวลาในเกมแล้วก็โอเค ถือว่าจบวันได้นะคะ ก็เลยกดไป แล้วก็มันก็เป็นการปิด save ในวันนี้นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยก็จะตื่นมาในบ้านค่ะ ซึ่งตัวแพนเนี่ยวันนี้อยู่ในทะเลนะคะ ก็เลยตื่นมาในห้องใต้ทะเลของเราที่ในเมืองเงือกนะคะ ยังดีที่มันยัง save ให้นะคะสำหรับวันที่สองของซัมเมอร์นะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันวันที่สามค่ะพอวันที่สองตื่นมาใช่ไหมคะ ก็มาเก็บกวาดใต้ทะเลต่อค่ะ เปิดใช้งานไปได้เอ่อสองไซส์นะคะ แล้วก็เลยขึ้นมาบนฟาร์มของเราค่ะ
กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว โอเค ตรงนี้เหมือนเราจะยังไม่ได้ใส่เมล็ดหรือเปล่า ใส่แล้วเนาะสีแดง แต่จุดนี้ยัง โอเคเลี้ยงน้องสัตว์นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านซันนี่นะคะ แล้วก็ไปที่ร้านแซม ไปซื้อหญ้าให้เด็กๆ ซันนี่ขออัพอุปกรณ์หน่อย นี่ อัพเลย ฝากด้วยนะ อ้าวนี่บ้านแฟรงค์เหรอ ขับเวสป้าซะด้วย อย่างเฟี้ยวอะ เอ้าวันนี้วันพุธ วันพุธร้านแซมปิดหรือเปล่า นั่นไง ร้านแซมปิดวันพุธ โถเอ๋ย งั้นน่าจะกลับบ้านนะคะ หรือว่าตกปลาดีทุกคนวันนี้ลมแรง ลองตกดูซะหน่อยไหม น้องเป็ดจะเดินออกนอกฟาร์มแล้วแหละ โอ้ได้ brown trout แล้วแพนว่าเดี๋ยวนะบ้านดินดาเปิดหรือเปล่าวันนี้ บ้านดินดา นี่ เปิดเก้าโมงถึงห้าโมง แพนว่าแพนจะไปอันนี้หน่อยทุกคน สร้างเทรดโรงเก็บของ เพราะว่าโรงงานตรงนี้ของเรามันดูไม่ค่อยสวยไง เอาไปเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางน่าจะโอเคนะ น่าจะสร้าง ตรงนี้แพนจะสร้างเป็นเล้าไก่อีกหนึ่งแห่งนะคะ แล้วก็เฉดน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ไหม ดีไหม ดี งั้นถางไว้เลย จะได้ไม่ต้องเดินกลับมาอีกรอบ เรามีโต๊ะของยักษ์มาแล้วนะคะ เลื่อนเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่ใช่ปัญหา โอเค เราสร้างเฉดตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกมันจะใช้โกบาหรือเปล่า เอาไปสักสิบอัน แล้วก็ใช้ไม้ ใช้หิน แล้วก็ใช้ไฟเบอร์ ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวถ้าจำผิดค่อยกลับมาเอา สร้างได้เลยจริงด้วย ไป
เนี่ยแล้วถ้าแพนจะสร้างปศุสัตว์ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะบัง หรือว่าเราเอาเฉดไว้ด้านบนดี เฉดมันควรจะวางตรงนี้เนาะ แล้วถางที่มาไม่พอด้วย เอาต้องกลับไปถางอยู่ดี ถางเพิ่มประมาณต้นไม้ต้นนี้นะคะ
โอเค กลับไปเคลียร์ที่ก่อน โอเค มาเคลียร์ที่ ต้องใช้ไอ้นี่ละ ย้าย แล้วจริงๆแพนวางผิดด้วยนะทุกคน มันต้องตีรั้ว รั้วตรงนี้ใช่ไหม แล้วปรากฏว่าแพนไม่ได้ตีรั้วไว้อะดิ เดี๋ยวต้องย้ายอะ แต่เดี๋ยวขอย้ายอะไรที่มันง่ายๆก่อนแล้วกันนี่ เดี๋ยวสร้างเฉดตรงนี้นะคะ โอเค สร้างเฉดตรงนี้ ก็ต้นไม้ ต้นไม้มาอยู่รวมๆกันเดี๋ยว เวลาวางระเบิดจะได้แบบบึ้ม วางได้ไหมโอเค อ๋อทุกคน เราไม่ต้องไปซื้อหญ้าจากไอ้นี่แล้วดิ ย้ายมาไว้ตรงนี้ใช่ไหม เออ ค่าย้ายห้าสิบบาท เราซื้อหญ้าเท่าไหร่นะ จำไม่ได้อะ ย้ายมาสักหน่อยแล้วกัน น้องวัวเราจะได้ไม่ต้องแบบเดินขึ้นไปแย่งน้องไก่กิน แล้วก็ย้ายรั้วลงมาหนึ่งช่องนะคะ โอ้ยทุกคนมันต้องย้ายเลื่อนทุกอย่างอะลงมา คิดคิดดูแล้วเหนื่อย เดี๋ยวนะ เราย้ายอันนี้ลงมาด้านล่าง เออ ถูกต้อง เราจะได้ไม่ต้องย้ายเยอะ เสร็จแล้วเอานี้แปะไว้ก่อน เอานี้เลื่อนลงมา อันนี้อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ ฮะ เสร็จแล้ว ด้านบนตีรั้วปิดโอเค เสียไป สี่พันห้าร้อย บาท แล้วตรงนี้เราสร้างเฉด เคลียร์พื้นที่ โอเค ไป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 ร้านนินดาจะปิด นินดาสร้างเฉดหน่อย confirm เอาไปเลยจ้า แล้วก็ Fish Pond กับ Insect House ใช้ sap ใช้ Hardwood สิบห้า แล้วก็ Fish Pond ต้องใช้ Seaweed ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณมากลินดา ฝากด้วยนะ Please help yourself จะให้ลินดามาช่วยเนี่ยแหละ อ้าวโถอ้าวโจโค ฉันไม่คิดมากนะที่อาชีพไปเล่นที่ museum คนเดียวอะ่ะ อืม ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะใหญ่ขึ้น แต่ว่ามันก็ปลอดภัยนะ ในเกาะนี้ก็ไม่มีอะไรอันตรายหรอก ตกปลาในเมืองนี่แหละ เด็กๆ วาเลนติน่า ชอบไหม Thank you คุณแพนเค้ก <gasps> วันนี้วันเกิดเหรอ โอ้โห อาชีไหนโจโคบอกว่าไปเล่นในพิพิธภัณฑ์ไง <laughs> หุย สุกี้ชุดใหม่น่ารัก ตอนนี้ museum ก็อัปเกรดแล้ว ฉันกำลังสงสัยว่าเมซี่จะไปถ่ายรูปบ้างหรือยัง ไม่พลาดอยู่แล้วรายนั้นอะ <laughs> โอเคเรามาตกปลากันเถอะ ดิปป้าก็ยังวาดรูปอยู่ ทุกฤดูกาล Giant Snakehead บริจาคได้ด้วย แล้วอะไรนี่คือแบบมี buff สิบเปอร์เซ็นต์บวกสิบ หูปลาใหม่ปลาใหม่ปลาตัวใหม่แน่นอน <gasps> ปลาชับเฮ้ยปลาตัวใหม่เยอะเลยอะมันขึ้นฤดูใหม่แล้วอะเนาะ
โอ้แมลงตัวใหม่แมลงปอเออขอโทษพอ เดินชนตะกี้
บูกิวที่เก็บมาจากถังขยะบ้าน บ้านสวนไร่วาย โอเค
วันนี้น่าจะตกปลาจนถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ แต่ดวงไม่ดีเลย ไปตกในเมืองดู
ทางนี้มันดูน่ากลัวจัง เหมือนแบบจะตกลงไปตายอะ
อู้อู้เขย่าแรงมาก
อ๋อ ได้แล้วอะดิตัวนี้ ได้ปลาซ้ำ ตรงนี้มันคือน้ำทะเลไหมทุกคน หรือว่าน้ำกร่อย น่าจะน้ำทะเลเพราะมันมีรากดำๆเนาะอู้ ลาจาแอมพาร์ดชาร์ก อู้ ปลาตัวใหม่ อ้าว วาตารุ ชอบโดนัทเปล่า ฮะ เขาชอบเหรอ วาตารุชอบโดนัทเหรอ อ๋อ เขาชอบนะ ขอบคุณครับ ดีใจที่ชอบนะ <laughs> ตกลงมาครึ่งตัวละ
ขอปลาหายากหน่อยครับ
อู้ ซาดีนติดดาวทอง แล้วจับ double ด้วย อู้ goldfish รู้สึกว่าต้องถวายปะ เอาต้อง donate เหรอ ไม่มีให้ offer เพิ่งจะสองทุ่มเองแพนอยากตกไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่พิพิธภัณฑ์นะคะ บริจาคปลาจ้า แต่สักสามสี่ตัวไหม แรงต้องเมืองดีได้แล้วนะ นี่ดูดิ ปลาใหม่ๆทั้งนั้น ติดดาวเงินด้วยเอาไป โอ้โห ยังไม่มีรางวัลให้อีก ชริมนะคะ ทำผัดไทยได้นะ ใช่ไหม รู้สึกว่าเราจะเอาชริมไปทำผัดไทยได้ ยังสนุกอยู่อะทุกคน มันยังพอมีเวลา ใช้พลังงานให้หมด ใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะ ปูกิ้ว เหนื่อยแล้ว โอเค เบ็ดสุดท้ายแล้วจ้า
ขอปลาใหม่ๆหน่อยนะ อันนี้น้ำไหลมาจากไหนเนี่ย เพราะด้านหลังบ้านเรามันก็เป็นบ้านของลินดาใช่ปะเอาน้ำมาจากไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ขอขอ
ชริมนะคะ โอเค โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย นอนแล้วจ้า
จบวันด้วยสภาพเหมือนชีวิตจริงอีกครั้ง แล้วเราก็ทำได้เมืองเราแรงดีแล้วค่ะทุกคน เย้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。